กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน อ่า เอ วันนี้ผม มีคลิปอะไรลงไหม ไม่มีนะครับ ตอนแรกจะพูดว่า เอ๊ลงคลิปนั่นนี่นั่นไปนะฮะ เมื่อวานมีลงคลิป ป่าซุ้งนะฮะ ป่าซุ้งสำโรงนะฮะ ส่องแผงงานประกวดพระเครื่องที่ อะไร หัวรอนะฮะ พิษณุโลกนะครับ คลิปนั้นน่ะ ตอนนี้คนยังดูน้อยนะ ดูกันไม่ถึงหมื่นเลย แต่จริงแล้วเรื่องราวสนุกมากนะฮะ ของป่าซุ้งนะฮะ บรรยากาศการสัมภาษณ์การคุยก็เป็นไปแบบเรียวๆนะฮะ ไปชมกันได้นะครับ ไปช่วยกันดูนะ ปั่นยอดวิวหน่อยนะฮะ ซื้อ สามหมื่น ขาย สามล้านสองนะครับ ป่าซุ้งนี่คร่ำหวอดอยู่ในวงการพระเครื่องมา ห้าสิบ กว่าปีนะฮะ ตอนนี้ท่านอายุน่าจะ เจ็ดสิบ กว่าแล้วนะครับ ไปชมกันได้นะ ไป ไป ไปชมกันนะฮะ บางทีผมอาจจะทำหน้าปกไม่ค่อยดึงดูดก็ได้นะครับ นะฮะ ไปดูกันว่าซื้ออะไรขายอะไรนะฮะ ซื้อ สามหมื่น ขาย สามล้านสองแสนบาทนะครับ อ่า มาที่เรื่องของเราบ้างนะ วันนี้ผมรีบทำคลิปไปเลยนะฮะ แต่ก็จะอัพลง เวลาเดิมนั่นแหละ คือห้าทุ่มนะครับผม เมื่อคืนก็หมดนะฮะ เมื่อคืนก็หมดนะครับ อ่า เหลือแค่นี้นะฮะ สำหรับคลิปเมื่อคืนนะฮะ เนี่ย ตาไอ อันเนี้ย เนื้อผมดูเป็นเมกะสิทธิ์นะ ไม่ใช่โลหะทองผสมอ่ะ คือเขาจะมีความเขียวแล้วก็มีความแบบ ไม่รู้อะคือเห็นเมกะสิทธิ์ ก็คือจะเนื้อเนี้ยนะฮะ แต่เนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นเมกะสิทธิ์หรือเปล่าอะ แต่เจ้าของบอกเมกะสิทธิ์นะฮะ นะครับผมก็น่าทั้งคู่นะครับ แล้วก็นี่ฮะมีตะกรุดนะครับ นอกนั้นก็ปิดหมดแล้วนะครับ คนก็ถามกันมาแต่ว่า ราคาไม่โดนนะฮะ ต่อราคากันแบบ ขาดทุนนะฮะ ก็ชอบใจก็ยังนะฮะ ทักกันมาได้นะครับผม มาถึงคลิปนี้นะครับ อ่า มาดูชิ้นแรกกันเลยนะครับ แถวบนนะครับ นี่ สำริดจ๋ามาเลยนะครับ สำริดจ๋ามาเลย ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวขยับ อ่า เนี่ย สำริดจ๋ามาเลยนะครับ เขาจะเข้าประมาณนี้นะฮะ บางที ไฟ ไฟสองหลอดผมไม่ค่อยจะ balance กันเท่าไหร่นะ เนี่ยครับ นี่ครับผม นี่ฮะ เนื้อจริงๆจะประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ พระพิฆเนศนะครับผม ถือบัวนะฮะ ใต้ฐานก็ประมาณนี้เป็นแบบนี้นะครับ อุดอะไรสักอย่างนะ แข็งๆเนี่ยนะครับ นะฮะ เห็นเก่าๆฮะ ดูน่ารักดีนะครับ ไม่ได้เห็นทั่วไปก็ซื้อไว้ก่อนนะ ได้จากงานพิษณุโลกนะครับ เอฟ ซี ครับ แม้ว่าจะตัดเล็บยังไม่ได้ตัดเลย ขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยจริงๆนะครับ ครับ พระพิฆเนศเนื้อสำริดนะครับ ถัดมานี่ก็เป็นสายผมเลยนะครับโอ้โหนี่ฮะไม่เจอนานเลยนะฮะกับพระแท้ดูง่ายๆแบบนี้นะฮะฐานสูงโพทะเลนะครับมีทั้งพระกรุและผิวกุกับไม่กรุนะฮะ ไฟเป็นอะไร ขออภัยด้วยนะฮะ รู้ว่าเป็นที่ไฟหรือเป็นที่กล้องนะบางทีเป็นแบบเนี้ยนะเนี่ย ภาพแบบ ฐานสูงหลวงพ่อเงินฐานสูงกุโพทะเลครับ เอฟ ซี ครับ ผิวไม่กรุนะนี่ฮะพระ สภาพนะฮะนี่ฮะ น่าจะตั้งหน้ารถนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ แท้ดูง่ายสบายตาคุยกันที่ราคาอย่างเดียวนะฮะพระเนื้อขาเนื้อหาอย่างนี้นะครับผม ทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับผมทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกครับเป็นพระที่ไม่ค่อยได้พบเจอ เปลี่ยนมือกันบ่อยนะเป็นพระหายากนะครับเป็นพระหายากนะครับ เนี่ยครับส่วนใหญ่เราเจอแต่เป็นผิวกุเขียวๆนะครับผม ผิวกุเขียวๆนะฮะแต่อันนี้เป็น เนื้อโลหะทองผสมชัดเจนนะฮะความเก่าเนื้อหา ชัดเจนมากๆนะครับผม อยู่ที่ราคาอย่างเดียวเท่านั้นนะดูว่ารักชอบหรือไม่และก็คุยกันที่ราคาอย่างเดียวนะ พระแท้แบบนี้นะครับ องค์ถัดไปนะครับผมนี่ฮะ พิมพ์ขี้ตาอาจารย์ฟุ้ง นะฮะ วัดท้ายน้ำนะครับผม อ้าว เอวันนี้กล้องเป็นอะไรครับเนี่ย ขออภัยจริงครับ บึกเลยอันนี้แบ่งน้องชายที่มาจาก เ เชียงใหม่นะครับผมมางานพิษณุโลกที่ผ่านมาเนี่ยครับผม แท้ดูง่ายไหมครับอย่างนี้นะครับอย่างนี้ก็คืออย่างที่บอกเวลาเจอพระแท้ดูง่ายอย่างเงี้ยไม่ต้องถามกันแล้วครับว่าแท้ไม่แท้เนี่ยนะฮะ ดูเนื้อหาดูก็จบแล้วฮะสนิมขุมนะฮะ พิมพ์ทรงนะครับเนื้อหาความเก่าอย่างนี้ นะครับ โลหะเขียวปัดเลยนะครับนี่ฮะดูซอกฮะ ก็หิ้งแห้งแห้งเก่าเก็บนะครับ จุดจ่ายตังก็ทั้งองค์นะฮะ เอ๊ะวันนี้เดี๋ยว ผมเนี่ยจะต้องเปลี่ยนหลอดไฟมาแล้วยังไงก็ไม่รู้มันไม่ค่อยเหมือนเดิมนะ นะครับ แท้ดูง่ายครับผมทักมาได้เลยครับ นี่ฮะยังอยู่ที่สายผมอยู่ครับแปะยิ้มนะฮะกรุวัดขวางนะครับนี่ฮะสวยล่ำบึกคมชัดลึกนะครับ นี่ฮะผิวพรายเงินนะครับผิวพรายเงินคลุมทั้งองค์นะฮะเหลืองอมเขียวนะมีตอกโค้ดแบบลำไรด้วยนะฮะโค้ดณลำไรนะครับ แท้ดูง่ายสบายตาดูความสวยดูความรักความชอบเท่านั้นนะฮะคุยราคากันเลยนะฮะเนี่ย พรายเงินแบบ หนาปึ๊กเลยนะฮะผิวพรายเงินหนาบึกเลยนะครับนี่ฮะ เจอแบบนี้ก็คือ อย่างที่บอกนะเขานิยมกันนะครับเขานิยมกันนะฮะ คุยราคากันไม่รู้เรื่องนะฮะมีกว่าจะต่อมาได้ก็แหม่นะฮะ เพราะเขาก็รู้ราคาอยู่นะครับเขาก็รู้ การเล่นหาอยู่นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ น้อยคนที่จะตกตกราคาให้นะฮะ เนี่ย เปิดกัน สี่พัน ห้าพัน นั้นนะครับผม เรา แต่ผ้าเนี่ยจะขายได้แรงๆเนี่ยก็ต้องรอเวลานะครับไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บจะขายได้เลยนะครับผมทุกอย่างนะครับไม่งั้นก็ไม่โชว์กันเต็มตู้หรอกครับเต็มเต็มหนังสือเต็มตู้เต็มเว็บไซต์อะไรพวกนั้นนะ แท้ๆกันทั้งนั้นแหละครับผม แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะขายกันได้ ง่ายๆเป็นกะปิน้ำปลานะฮะ <laughs> พระเนี่ยนะครับผม <laughs> นี่นะครับผม ถามไทยกันมาผมก็ถ้าไม่บึกจริงผมไม่เอามานะฮะสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อไปล่วัดกำแพงนะฮะนี่ฮะ สองสี่เจ็ดแปดนะครับมีแบ่งอาจารย์ไก่สุโขทัยมาเลยนะฮะเขาเพิ่งจะได้มาเลยอาจารย์ไก่สุโขทัยบอกโอ้โห อาจารย์แสบเพิ่งจะได้มาเลยครับเนี่ยผมยังไม่ได้แบบดูดีเลยนะฮะ ก็ไปแบบเล้าหรือแกมานะบอกแบ่งผมเถอะนะฮะลูกค้าผมอยากได้เนี่ย เอฟ ซี ผมอยากได้นะฮะเหรียญหลวงพ่อไปล่เก่าๆอย่างนี้นะครับผม ถูกพิมพ์ไม่ถูกพิมพ์แท้ไม่แท้ทันไม่ทันยังไงไม่รู้นะแต่ เจออย่างนี้อดใจไม่ได้ฮะเราสายรอเก่าครับ เอฟ ซี ครับเนี่ย ผมก็ดูเนื้อหาโลหะ มาก่อนนะนะครับผมดูครับ นะครับ นี่ฮะ ปึ๊ก นี่ฮะ สนิมขุมโลหะ เก๊ก็ต้องยอมแหละครับผมสวยเดิมๆนะฮะสวยเดิมๆมากๆเลยนะ ครับผม เนี่ยโอ้โหนี่ฮะใต้ฐานตะไบหยาบเลยนะฮะโอ้โหดูนะฮะ นะครับโอ้โหดูสนิมขุมนี่ฮะ ไม่ใช่ตกควายนะผมอะ <laughs> ตกควายก็ต้องยอมนะฮะเราไม่ใช่สายนะครับผม ดูความเก่าเนี่ยเนี่ยครับผม อยากขายแพงๆกับเขามั่งเนี่ย เออเนาะ อ่ะนี่เลยตะกรุดเลยฮะ ต่อไปนะครับนี่ฮะโอ้โหนี่แท้ดูง่ายสบายตา นะครับตะกรุดเนื้อตะกัวอัว ทองเหลืองเชื่อมเงินนะฮะนี่ครับผม คือภาพแบบไม่อาจจะนั่นหน่อยนะครับผม นะครับผม ข้างในจะต้องเป็น ฝาบาทนะฮะม้วนทับกันนะฮะ นะครับเนี่ยครับ อัวทองเหลืองนะครับ ไม่เก่าไม่เอาตังค์นะฮะดูฮะดูรอยจางนะฮะ ครับผม สภาพใช้นะอธิบายด้วยภาพกันไปเลยนะฮะ คือเจออย่างนี้ก็ นะ ไม่ต้องอะไรมากมายนะฮะ เอฟ ซี ครับนี่ฮะเชื่อมแบบโบราณโบราณเลยนะดูอัวเลยนะฮะ แท้ไหมนะครับแบบนี้นะครับเนี่ยครับ เชื่อมเงินรอบเลยนะฮะดูเนี่ยเชื่อมแบบ เนี่ย เนี่ยนะครับ เก่าไหมครับแบบนี้นะฮะ อยู่ในมือเบอร์ใหญ่ก็หลายหมื่นนะอย่างเงี้ยนะครับผม มีสองสามหมื่นกันแล้วครับ สภาพไม่สวยอย่างเงี้ยนะฮะแต่ไม่สวยเนี่ยทำให้ดูง่ายนะว่าเป็นตะกรุดแท้ดูง่ายนะครับ ก็ มาที่เบี้ยบ้างนะฮะ เอฟ ซี ครับเนี่ย ไปกันไวๆเลยนะครับเนี่ยฮะ ดูธรรมชาติของเชือกเลยนะ เอฟ ซี ครับ ความเก่า เบี้ยก็หลายเกจิคณาจารย์อย่างที่บอกนะครับ จ้างกันมาหลายยุคหลายสมัยนะฮะเอาแค่ว่า หลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่มหลวงปู่เจือนี่ก็โอ้โห ก็ไม่รู้นะบางเขาก็บอกว่าแยกแยะกันลำบากแล้วฮะยิ่งนานวันยิ่งเก่าทันกันไปแล้วนะปู่บุญหลวงปู่เพิ่มนะ ปู่บุญเล่นเออหลวงปู่หลวงปู่บุญก่อนใช่ไหมฮะหลวงปู่แล้วก็มาหลวงปู่เพิ่มนะฮะบางทีหลวงปู่เพิ่มก็เก่าเอาไปเล่นกันเป็นหลวงปู่บุญนะฮะแล้วก็มาหลวงปู่เจือนะหลวงปู่เจือเก่าดันไปเล่นกันเป็นหลวงปู่เพิ่มอะไรประมาณนี้ป่ะ เขาพูดกันมานะเขาพูดกันมานะผมก็ฟังฟังเขาไปนะฮะแล้วก็ยังมีเกจิรุ่นหลังๆอีกนะฮะลูกศิษย์ลูกหาต่างวัดอีกนะครับผม นะฮะ ไม่การันตีหรอกครับนะเครื่องรางเนี่ยครับผมดูเก่าดูชอบก็ว่ากันไปนะแต่อย่างเงี้ยเก่าจริงฮะธรรมชาตินะครับผม เรา ไม่ใช่สายนะฮะไม่ใช่สายตรงนะครับ นะ เครื่องรางนี่เอาแค่รักแค่ชอบนะฮะ เนี่ยอธิบายด้วยภาพนะอธิบายตามรูปกันเลยนะฮะ สวยมากนะฮะสวยมากนะฮะ ลูกนี้ต้อง แพงนิดนึงนะฮะแพงนิดนึงนะครับ แบ่งเพื่อนรักมาเลยนะฮะลูกนี้นะฮะ รัดพิจิตรนะฮะรัดพิจิตรนะฮะ ถัดมาพญาเต่าเรือนนี่ฮะบอกว่า ได้มาจากเดินเครื่องอีกแล้วนะฮะ นี่บอกว่าล้างยังไม่ทันนั่นเลยดีเลยนะฮะบอกตอนแรกก็ดินจับเต็มเลยนะฮะ กี่ดินที่อะไรเนี่ยบอก คือล้างเขาบอกว่าเขาล้างขัดเนี่ยกลัวมัน ขายได้ช้านะฮะ อ่าเขาบอกว่าเออก็เห็นด้วยกับเขานะบอกถ้าขัดถ้าล้างเนี่ยจะขายได้ช้าเพราะมัน กลับยากนะครับล้างให้แบบใสๆเหลืองๆเลยเนี่ยนะครับใครซื้อไปแล้วก็สามารถล้างได้นะล้างแปรงทองเหลืองขัดได้เลยนะครับอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ครับผมเตาเนี่ย แท้ดูง่ายสบายตานะส่วนตัวผมนะ นี่ฮะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบทับสิบนะฮะสิบทับสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยฮะ นะครับผม มนต์เสน่ห์ของการ เดินเครื่องนะฮะเต่าตกน้ำนะฮะเขาเจอเยอะแยะนะฮะเป็นเรื่องปกติธรรมดาเป็นเรื่องปกติธรรมดาเลยนะครับผมตอนนี้ นะฮะในแวดวงเนี่ยคือก็มีทรงมีเซียนไปดักซื้ออะไรกันมากมายนะ ตัวนี้ก็ได้มาราคาไม่เบานะผมบอกได้เลยนะครับ นะเนี่ย ผมก็จริงๆก็จะล้างแหละฮะตัวเนี้ยแต่ก็นะ ล้างแล้วเดี๋ยวขายยากกันไปใหญ่นะครับเนี่ยเดิมๆนะเดิมๆนะครับ เนี่ยรอช่อจากจากเนี่ย หักเลยนะฮะแล้วหักตึกนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นะครับ ไม่มีตะไบเลยนะฮะส่วนใหญ่จะไม่มีตะไบนะฮะมีตะไบก็ต้องมารอดูกันอีกทีว่าตะไบเป็นลักษณะไหนยังไงนะตะไบหยาบตะไบละเอียดหรือหินเจียนะฮะก็มาดูกันนะฮะ <laughs> ยังสรุปกันไม่ได้เลยทุกวันนี้ว่าหินจงหินเจียมียันยุคไหนอะไรยังไงนะฮะ ถัดมานะครับองค์นี้โอ้เดี๋ยวนะ พระอะไรไม่รู้นะฮะ เป็นซุ้มๆเนี่ย นะฮะตะกั่วสนิมแดงนะฮะ ดูเอาครับ เอฟ ซี ครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยเราไม่มีพื้นฐานนะฮะก็เห็นดูเก่าๆฟอร์มบีบีก็ซื้อมานะฮะราคาแบบ ดูแล้วเราไม่น่าจะขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เก่าฮะเจ้าของก็ไม่รู้หรอกครับ ซื้อมาจากพิโลกนะฮะ งานพิโลกนะ ครับ พี่ภูมิจะดังพ่อทำงานอยู่
อ้าวเหรอ
อืม องค์ถัดมานะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ยฮะ เนื้อสำริดแดงหรือเรียกกันว่าทองแดงเถื่อน เนี่ยครับ เนี่ยองค์นี้นะเวลาดูเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนดูหนังสือเลยนะฮะเหมือนในหนังสือทุกอย่างเลยนะ ผมก็ก็ดูจากหนังสือเลยศึกษาจากหนังสือเลยครับว่า เนื้อหาความเก่าคาบเบ้าผมก็ สายโลหะผมก็ดูที่ความเก่าไว้ก่อนนะฮะพิมพ์เนี่ยก็ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับแล้วเหมือนกับเนี่ยเขาจะมีการเลี่ยม เปิดหลังด้วยนะครับผมและแกะออกจากกรอบนะฮะ ตรงนี้นะครับเนี่ยมีความแอมแอมนิดนึงนะฮะ คลาสสิกเลยนะฮะ คลาสสิก ครับ ฮะ ถัดมานี่ฮะ ลูกอมเมฆสิทธิ์นะครับผมโอ้โหคลาสสิกสุดๆนะฮะแบบนี้ไม่รู้ไม่แท้มันจะว่ายังไงแล้วนะครับเนี่ยเมฆสิทธิ์นะครับ เอฟ ซี ครับเนี่ย นี่ฮะ เนี่ยครับหล่อกันแบบนี่ฮะ ไม่เต็มนะฮะหล่อแบบไม่เต็มนะฮะ นี่ นี่ฮะ หล่อแบบไม่สวยอ่ะไม่จะพูดว่าหล่อไม่เต็มนะฮะเป็นลูกอมเมฆสิทธิ์นะครับผม จะตีเป็นเกจิไหนก็แล้วแต่เลยนะฮะจะเป็นหลวงพ่อทับพระครูลืมหรือจะเป็นโอ้โหวันนั้นผมเห็นเกจิไหนกะตามมาอีกนะฮะ เห็นเขาโชว์กันนะฮะ มีใบทรงใบเจอเอ๊ะเกจิไหน นะ เนี่ยโอ้น่ารักมากเลยนะฮะ นี่ ถัดมานี่โอ้โหใกล้ไหนเอานั้นเลยนะฮะนี่ เขาถักใช้เลยนะผมเห็นแปลกๆดีครับ เอฟ ซี ครับ เนี่ยเป็นเนื้อแบบผงสีเทาๆนะเป็นพระพุทธนั่งแล้วก็มีสิงห์นะฮะหันหน้าเข้าหากันนะฮะ <laughs> สิงห์หันหน้าเข้าหากันนะครับเนี่ยฮะ เก่านะฮะเก่าแล้วไม่รู้นะฮะนี่ก็ เนี่ย เป็นเนื้อ เรียกว่าเขียวมอยหรือเนื้อเทาอะไรประมาณนี้นะฮะ พระสมเด็จนะครับเนี่ยเลี่ยมใช้อย่างถักใช้อย่างนี้เลยนะฮะ เนี่ยของเขาใช้มาจริงๆเลยนะ เอฟ ซี ครับอย่างนี้ เขาก็ต้องมั่นใจเนาะอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับ เขาไปเหมาบ้านมานะฮะเนี่ย ได้มา โทรศัพท์ผมนี่ก็พังเลยไงไม่รู้ เอฟ ซี ครับ แต่ได้เรื่องซื้อใหม่เดี๋ยวมากนะร้อนปั๊ดเลยนะ เอฟ ซี ครับ ปกติไม่เคยร้อนขนาดนี้นะ ฮะถัดมานะครับนี่เลยครับ อธิบายด้วยภาพกันเลยจะได้แบบ นั่นนะผมกลัวว่าอยู่ดีโทรศัพท์ผมจะดับไปใน เอฟ ซี ครับเนี่ย วันนี้มันร้อนผิดปกติแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะฮะ ใส่ต้องหาตังค์ซื้อ iPhone แล้วครับ เอฟ ซี ครับนะ แต่เปลี่ยนเครื่องก็ลำบากอีกนะฮะ โน่นนี่นั่นนะผมก็ไม่ค่อยจะทำถนัดเรื่องการเปลี่ยนเครื่องด้วยนะ เหนื่อยฮะ ตามเลยองค์นี้เลยนะฮะจาก ขวาไปซ้ายนะฮะนี่ครับโอ้โหเก่าไหมครับแบบนี้นะครับ เนี่ย เก่าไหมครับโอ้โหแห้งเก่าธรรมชาติมาเราก็ไม่รู้ทีมไหนนะ โอ้เนี่ยสามองค์เนี้ยเจ้าเดียวกันนะ จากซ้ายไปขวาเนี่ยครับ เอฟ ซี ครับจากขวาไปซ้ายเนี่ยฮะ เขาได้มาจากบ้านเดียวกันเลยนะอ่าดูดิฮะเนี่ย เก่าไหมครับแบบนี้นะฮะ แหมเก่าๆอย่างนี้นะอยากจะขายสัก องค์ละหมื่นอย่างเงี้ยนะฮะ เอฟ ซี ครับ นะฮะ แต่ก็ไม่ได้นะฮะเพราะว่าลั่นวาจาไปแล้วนะฮะ องค์ละสองพันนะฮะ ขายกันเอาแบบว่า หอมปากหอมคอนะฮะ ถัดมานะครับผมนี่นะครับ ดูกันเอานะครับ เอฟ ซี ครับเนี่ยเก่าปึ๊กเลยเนี่ยองค์เนี้ยกับเนี่ยบ้านเดียวกันนะฮะ นี่ฮะ เก่าไหมฮะอย่างเงี้ย ไม่เก่าไม่เอาตังค์นะฮะอย่างเงี้ย นี่ฮะต้องบอกว่าเก่าเก่าเลยนะฮะ เอฟ ซี ครับนี่ หนึ่งองค์นะครับนี่ฮะ แค่พิมพ์เขาก็เนี่ยสามองค์ในบ้านเดียวกันนะ เอฟ ซี เนี่ย พิมพ์เขาก็นั่นนะแต่เนื้อเขาแบบหยาบๆนะ เอฟ ซี นะแต่เขามีความเก่าหรือจะอาจเป็น เกจิยุคหลังอะไรงี้สร้างก็ได้นะ เอฟ ซี ครับนะฮะ ชอบก็ว่ากันมานะ เอฟ ซี ครับ เนี่ยเป็น เนี่ยเก่าแบบแห้งเก่ามากๆเลยอ่ะนะฮะ อันนี้เหมือนลักหรืออะไรนะฮะ เป็นเหมือนพวกลักยางไม้ยางมะตูมหรืออะไรหรือว่าผุดขึ้นมาจากเนื้อก็ไม่รู้นะฮะเนี่ย เนี่ยโอ้โหของนี้นะ อยากรู้ที่มากเลย เอฟ ซี นะ เนี่ย ดูแบบมี story มีเรื่องเล่าดีๆมากเลยครับ เอฟ ซี ครับ นะฮะ เนี่ยแป๊บๆปั๊บก็ยี่สิบกว่านาทีไปแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับ นะฮะ ก็มาพบกันทุกวันนะฮะถ้ามีพระนะครับ นะฮะ วันนี้พระหน้าใหม่ทั้งหมดเลยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามสนับสนุนนะฮะ สองคลิปก่อนหน้านี้นะครับพระเรียกว่าเกือบหมดนะฮะไม่หมดก็คือเกือบหมดอะถ้าลงคลิปหนึ่งสิบห้าสิบหกองค์แล้วเหลือคลิปละสององค์สามองค์นี่ถือว่าหมดนะฮะ เอฟ ซี ครับแล้วเดี๋ยวก็จะตามมาจนหมดเกลี้ยงนะฮะตามมาตอนนี้ก็ยังมาต่อรองกันอยู่นะฮะมาต่อรองกันอยู่เอ่อ นี่ฮะกับชุดที่เหลือนะครับ เอฟ ซี ครับ นะฮะ วันนี้มีบอลนะฮะเดี๋ยวผมต้องผมต้องรีบทำคลิปนะ <laughs> ว่าเดี๋ยวสี่ทุ่มครึ่งมีบอลนะ <laughs> ครับ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจกันนะฮะ สนใจพระเครื่องเครื่องรางโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับแล้วก็เบอร์นี้ก็คือ add ไลน์ได้เลยนะครับเอาเบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์เป็น พิมพ์เบอร์นี้เข้าไปแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไลน์เลยนะครับ เอฟ ซี นะหรือจะเข้าไปเพิ่มในช่องที่ว่าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้นะครับ นะฮะ ฝากกันไว้นะสุดท้ายนะครับวันที่เก้าสิบกรกฎาคมนะพี่น้องที่อยู่แถวจังหวัดสิงห์บุรีลพบุรีชัยนาทอะไรอย่างนี้นะฮะ จะมีงานประกวดพระเครื่องนะที่ห้างท็อปพลาซ่าจังหวัดสิงห์บุรีนะครับโดยการนำของอ่า ท่านนาวานาวากาโทสมศักดิ์อศราพนิชนะครับผมเป็นประธานที่ปรึกษานะครับพี่แดงอินบุรีนะครับเนี่ยเบอร์ใหญ่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับพี่แดงพระรามห้านะครับเป็นประธานจัดงานแล้วก็พี่ชายวังทองหรือคุณธนกิจฉัตรกิติชัยนะฮะ รองอะไรอ่ะแกเป็นรองประธานสภา อะไรประชาสัมพันธ์อะไรสักอย่างนะฮะหนังสือพิมพ์นะฮะเป็นประธานหน่วยงานนะครับผมก็ลืมนะครับผมนะฮะ ถือว่าอีกงานหนึ่งงานใหญ่นะฮะใครติดตามใครที่ถามอยู่นะผมก็จะบอกกันเรื่อยๆนะฮะสำหรับ งานประกวดพระเครื่องนะครับเก้าสิบกรกฎาคมอีกก็ประมาณสักไม่ถึงเดือนนะครับผม ห้างท็อปพลาซ่าจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะไปเจอกันได้นะฮะผมก็ไปจัดเต็นท์กลางโต๊ะเหมือนเดิมนะฮะ จัดโต๊ะกลางเต็นท์นะฮะ กราบขอบคุณ สำหรับการติดตามการชมคลิปและการช่วยสนับสนุน เช่าพระบูชาพระจากผมไปนะครับผมขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ